กุมภานี้นะคะ เขาของคุณที่คุณกำลังรอคอยหรือนึกถึงเขานะคะ ขอแค่คนที่รอคอยนะคะ เขาจะกลับมาหาคุณไหมนะ ไม่ว่าจะเป็นสถานะคนคุยเก่า แฟนเก่า คนรักเก่าไม่มีสถานะกันเลยนะคะ หากคุณยังมีความหวังและรอคอยเขามาดูกันดีกว่าว่ากุมภาพันธ์นี้จะกลับมาไหมนะ คนที่ผ่านมามีโอกาสตรงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนใครที่มีวันเกิดดังต่อไปนี้นับตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ มีโอกาสที่จะตรง แปดสิบ ไปเลย คนเกิด สิบ ยี่สิบ สามสิบ นะคะ คนเกิดอยู่ในวันพฤหัสค่ะ คนเกิด หกสิบหก ยี่สิบหก นะคะ มีนกรกฎพิจิกค่ะ ห้าสิบห้า ยี่สิบห้า นะคะ เป็นเมษสิงห์ธนูค่ะ แล้วก็คนเกิดวันที่ หนึ่ง แปด สิบแปด ยี่สิบแปด ค่ะ คนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ และต้องเกิดอยู่ในลัคนาราศีมีนด้วยนะ อ่ะ หากใช่นะคะ ไปต่อได้เลยค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่ในช่อง อ่า มากาบูนะคะ ก็คือเป็นช่องเล็กของแม่วิชวิทนั่นเองนะ เดี๋ยวจะมาดูกันให้นะคะว่าเขาคนนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมาหาคุณมากน้อยขนาดไหน ในใจเขาอยากจะกลับมาหรือเปล่า หรือว่าที่แท้จริงแล้วนะคะ คุณอาจจะรอเขาเก้อนะจ๊ะ ขอดูหน่อยนะ Five of Cups นะคะ ในตำแหน่งความรู้สึกของคุณ Ace of Wands นะคะ การเริ่มต้นใหม่นะคะ เด็กถือดาบจ้า Five of Pentacles นะคะ แล้วก็ Ace of Ace of Pentacles ถ้าถามว่ามีโอกาสที่เขาจะกลับมาไหม โอกาสที่เขาจะกลับมานะคะ มีค่ะ แต่ตัวคุณเองนะคะ จะต้องมีการเปิดโอกาสให้เขาด้วยนะ ตัวคุณจะต้องมีการ อ่า ส่งซิกหรือส่งสัญญาณให้เขาได้รับรู้ว่าคุณก็ยังรอเขาอยู่ค่ะ ไม่อย่างนั้นเขาจะไม่สามารถกลับมาหาคุณได้นะคะ บางคนนะคะมีการปิดกั้นกันไปแล้ว โดยเฉพาะคุณเนี่ยไปปิดกั้นเขาหรือว่าบล็อกเขานั่นเองนะคะ เลยทำให้เขายากมากๆนะที่จะติดต่อมาหาคุณ เพราะไม่รู้เหมือนกันว่าจะติดต่อยังไงนะคะ อย่างแรกเลยถ้าเกิดคุณทำแบบนั้นอยู่คุณต้องปลดบล็อกนะ ส่วนในกรณีที่อ่าหนูโดนบล็อกนะคะ ถ้าหนูโดนบล็อกนะ อีกประมาณสัก สิบเอ็ด วันเขาจะปลดบล็อกคุณค่ะ แล้วถ้าเกิดเขาเห็นข้อความอะไรบางอย่างในโซเชียลมีเดีย หรือว่าสัมผัสได้ว่าคุณยังเป็นคนโสด สัมผัสได้ว่าคุณไม่ได้โกรธอะไรเขามากมายแล้ว และสัมผัสได้ว่าคุณก็ดูเหมือนยังมีใจให้เขาอยู่ เขาจะทักกลับมาในรูปแบบอวยพรนะคะ ในรูปแบบการชื่นชมนะคะ ก็อาจจะฟังดูค่อนข้างห่างเหินนะ หรือว่าอาจจะมีคำทักทายที่มันดูเบสิกมาก อย่างเช่น สวัสดี เป็นยังไงบ้างนะคะ จะมีการทักมาแบบนี้นะ แล้วช่วงเวลาที่แม่คิดว่าจะทักมานะ แม่ให้อยู่ระหว่าง เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะคะ เจ็ดถึงสิบสี่ วันหลังจากที่คุณมาดูคลิปนี้แล้วนะ หากใครนะคะที่มีความรู้สึกกังวลสงสัยว่าเออตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับหนูกันแน่ ตัวเขาเองนะคะมีความรู้สึกผิดนะ ที่ช่วงเวลาหนึ่งเขาไม่ได้เลือกคุณและเขาเทคุณไป ในตอนนี้สาเหตุที่เขากลับมานะคะ เพราะเขามีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณก็เป็นคนที่ทำให้เขามีความสุข ถ้าเทียบกับใครหลายๆคนที่อยู่ในชีวิตเขาตอนนี้ ไม่ได้ตอบโจทย์เลยนะคะ ทัศนคติก็ค่อนข้างแตกต่าง คุณคือคนที่เข้าข่ายมากที่สุด แล้วเขาอ่ะก็จะจำไว้ว่าไม่มีใครที่จะสามารถสุด suitable กับเขาหรือว่าเข้ากันได้กับเขาแบบได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ เพราะว่าเราเองร้อยพ่อพันแม่นะคะ เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าอะอย่างน้อยอะคุณก็เข้าข่ายมาแล้วประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุที่ทำให้เขานะคะ อยากที่จะกลับมาสานสัมพันธ์กับคุณค่ะ มีแนวโน้มที่เขาคนนั้นของคุณเนี่ยจะปลดบล็อกคุณหรือเปล่านะคะ ขอคนที่กำลังอักเสบเลยเรื่องเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์เนี่ยแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีนะคะ คนที่ผ่านมาผ่านไปในคลิปนี้นะคะ มีโอกาสตรง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ถ้าใครนะคะมีวันเกิดดังต่อไปนี้นะคะ นับตามโหราศาสตร์สากลนะคะ ก็สามารถที่จะดูได้มีโอกาสตรง แปดสิบ ถ้ามีทั้งวันเกิดคุณและเขานะคะ ถ้าเกิดแบบมีแค่คนใดคนหนึ่งก็ความแม่นยำก็จะลดลงไปอ่ะ เออมันเป็นคลิปแรนดอมมาเนาะ ก็คือไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะคะ ดูเอาไว้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจหรือว่าเออเป็นแนวทางก็พอนะจ๊ะ อย่าไปอินอะไรกับมันมากนะ อ่ะคนที่เกิดอยู่ในวันเสาร์นะคะ หนึ่ง สอง สิบสอง ยี่สิบสอง ค่ะ เจ็ด สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด นะคะ พฤษภกันมังกรค่ะ คนเกิด ห้าสิบห้า ยี่สิบห้า นะคะ มีนกรกฎพิจิก คนเกิด สิบ ยี่สิบ สามสิบ นะคะ มิถุนตุลกุมค่ะ คนเกิดวันอังคารนะคะ หนึ่ง หก สิบหก ยี่สิบหก จ้า หากใช่ไปต่อได้เลยนะ ส่วนใครต้องการเช็ค energy ส่วนตัวกดที่หน้าแม่ตรงนี้นะคะ จะเจอไบโอค่ะ คลิกลิงก์นะคะ แล้วก็สแกนเข้ามาที่บ้านเขียวนะคะ คุณจะได้เจอกับแอดมินของดิฉันนะคะ ก็พูดคุยกับนางนะคะ ว่าต้องการแพ็กเกจอะไรใดๆนะคะ เดี๋ยวนางก็จะจัดคิวให้นะ พูดกับนางดีๆนะคะ อย่าไปวีดวายกระตู้ฮูนะคะนะอ่ะมาดูกันนะคะว่า ขอดู energy หน่อยว่าอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตคุณเนี่ยช่วงนี้ขอดูหน่อย Ace of Cups นะคะ The Moon ค่ะ The World ค่ะ อ่า Six of Pentacles นะคะ ใบสุดท้ายได้ Four of Swords นะ คุณโดน ghosting ล่ะคะ ลูกสาว ลูกชายของแม่โดน ghosting หรอ ghosting แปลว่าอะไรคะแม่ หนูไม่เข้าใจ ghosting ก็คือการโดนเทค่ะลูก คือแบบรักกันอยู่ดีๆ คุยกันอยู่ดีๆ เขาแบบเขาเทหนูไป เขาแบบอยู่ๆบล็อกหนูไปเลย แบบไม่มีสาเหตุทั้งๆที่แบบ ก็ ก็ดูจากทรงมัน มันก็ดูรักกันดีอะเนาะ คือยังไม่ได้มีไพ่แบบแย่หรือเลวร้ายหรือแบบไพ่แบบ เฮ้ย มัน มันดูน่ากลัวอะไรแบบเนี้ย ไม่มีนะคะ อ่ะตอนแรกอะคุณกับเขาเจอกันนะคะ น่าจะเป็นสถานที่ที่แบบเริงรมย์นะคะ อาจจะอยู่ใกล้ๆแม่น้ำหรือว่าคุณไปแบบจิบน้ำชงน้ำชาหรือว่าเฮ้ยกินแบบน้ำองุ่นผู้ใหญ่อะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่าน้ำเก๊กฮวยยามเย็นนะคะนะคุณอยู่ในสถานที่ที่แบบเอ้ย เพลินๆน่ะเออแล้วเขาก็เดินเข้ามาหาคุณนะคะ เขามามอบความรักนะคะ เขามามอบแบบการดูแลเอาใจใส่ที่ดูจริงใจจริงใจนะคะ แบบที่คุณไม่เคยได้รับมาก่อนเลยนะคะ คนคนนี้คุณกับเขาอะเจอกันในเวลากลางคืนหรือเปล่าคะ หรือว่าพลบค่ำนะคะ หรือช่วงเวลาที่แบบมันมีอากาศเย็นน่ะ คุณเจอเขานะ แล้วคุณก็รู้สึกหลงใหลเขานะคะ เป็นพิเศษ แล้วช่วงเวลานั้นคุณกับเขาก็เหงาพร้อมกันพอดี คุณกับเขานะคะ คุยกันแบบไม่มีสถานะมาก่อนนะคะ หรือว่าเป็นคนที่มี อ่า มี relationship กันในระดับหนึ่ง หรือว่ามีความสัมพันธ์กันในระดับหนึ่ง แค่ยังไม่ได้เปิดตัวนะคะ เนื่องจาก อ่า The World เนี่ย มันจะเป็นอะไรที่เหมือนแบบมีความสุขแบบสุดๆ ประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์แล้ว แล้วไม่อยากจะพัฒนาต่อนะคะ หรือว่าแบบพอใจในสิ่งที่มีแล้วนะคะ เพราะว่ารู้สึกอิน รู้สึกว่าแค่เนี้ยก็พอแล้วนะคะ ความสัมพันธ์มันเลยไม่ได้พัฒนาค่ะ แล้วคุณก็เริ่มมีความรู้สึกว่า เฮ้ย แบบพอเวลาผ่านไปอ่ะ เขาเริ่มแบ่งเวลาให้คุณน้อยลงนะคะ เหมือนตัวเขาเองอาจจะอ้างว่า ไม่ อุ๊ย ฉันจะไปว่าเขาว่าอ้างไม่ได้ แย่แล้วตบปาก อ่ะ ก็เหมือน <laughs> ตัวเขาเองอาจจะบอกว่า อ๋อ แบบที่แบบไม่ค่อยว่างช่วงนี้ไปทำงาน อ่ะ ช่วงนี้ก็เหมือนแบบไปเรียน อ่ะ ช่วงนี้แบบกำลังจะแบบ เอ้ย ทำโปรไฟล์ตัวเองให้ดีขึ้น ให้ประสบความสำเร็จ อ่ะ หลังจากประโยคนั้นนะคะ เขาเงียบจากคุณไปเลยค่ะ แล้วเขาก็บล็อกคุณ ตอนเนี้ยคุณอยู่ในสภาพที่แบบ ฮะ อะไรนะ อะไรเกิดขึ้นกับฉัน คือมันเกิดขึ้นเร็วมาก แบบ หนู หนูรับไม่ได้ เออ คุณโดน ghost ค่ะ ghost by แบบคนที่เขา คนที่คุณแบบชอบอะ ใช่ไหม อ่ะ ถ้าใช่ไปต่อนะคะ เดี๋ยวแม่จะดูให้ว่ามีโอกาสที่เขาจะปลดบล็อกให้คุณหรือเปล่านะ ใครที่อาจจะอ่านพลังงานได้แบบสับๆเป็นเรื่องเป็นราวแบบแม่นะคะ สามารถที่จะลงเรียนได้นะ อ่ะ แม่ก็จะ เปิดรับแล้วนะคะ ก็มาทำแบบทดสอบกันก่อนนะคะ ถ้าทำผ่านนะคะ ฉันก็รับเรียน ทำไม่ผ่านก็ไม่รับเรียนนะคะ เพราะว่า อ่า ใช้พลังงานค่อนข้างเยอะนะคะ ในการสอน แล้วเดี๋ยวคุณจะเครียดด้วยนะคะ ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่แบบเครียดอยู่แล้วนะคะ ไม่แนะนำให้เรียนนะจ๊ะ นะ แม่เป็นคนดุๆนะคะ อ่ะ มาดูซิว่าปลดบล็อกหรือเปล่าคะ ลูกสาวลูกชายของแม่ ไหนดูซิ Four of Cups นะคะ Nine โอ้โห ขึ้นมาตรงตัวเลยจ้า เนี่ย เห็นปะ Nine of Wands นะคะ แล้วก็อะไร อ่า Steward of Cups นะคะ Three of Swords แล้วก็ Ideas นะคะ หรือว่าไพ่ Judgment นั่นเอง ถามว่าจะปลดบล็อกไหม ไม่ใช่เร็วๆนี้ ลูกสาวลูกชาย เพราะอะไรรู้ไหม ตัวเขาเองนะคะ น่าจะ น่าจะยังมีความสัมพันธ์นะ กับอีกหลายๆคนเลยนะ เรารู้สึกว่าตัวคุณเองอะเป็นคนที่แบบ เฮ้ย เป็นคนที่แบบมีจริตจักร้านแบบ เหมือนแบบนาตาชาโรมานอฟอะเนาะ แบบ skill การสืบเสาะนี่มันแบบมัน มันดี มันเยี่ยมอะ คือเขาก็รู้สึกได้ว่า เฮ้ย คุณกำลังคืบคลานเข้ามาแล้ว เขากลัวโป๊ะนะคะ เขาเลยบล็อกคุณไว้ก่อนค่ะ ตัวอันตรายนะ เดี๋ยวสักประมาณช่วง อ่า เร็วสุดนะคะ มีนาคม รอได้ไหม แม่หนูรอไม่ได้ นั่นแหละ ใจเย็นๆ ใจเย็นสาว คือถ้าเขาจะปลดบล็อกนะ เขาจะปลดบล็อกมาช่วงมีนาคมนะคะ แล้วก็ช้าสุดไม่ ไม่เกินกรกฎาคม มีแค่สองเดือนนะ มีนากับกรกฎานะคะ ที่เขาจะปลดบล็อกคุณมานะคะ การปลดบล็อกมาเนี่ย ก็จะมีการจีบนะคะ เหมือนเดิม อ่า น่ารัก น่ารักใสๆ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณไปขุดถึงอดีตอะ ว่าแบบ เฮ้ย ตอนนั้นเธอมา ghosting ฉันทำไม เธอเทฉันทำไม อะไรแบบเนี้ย เออ คุณมีโอกาสโดนบล็อกอีกรอบนะคะ เพราะฉะนั้นสงบปากสงบคำนะ หากคุณชอบแบบคนที่ คนที่ดูแซ่บๆอะไรแบบเนี้ย คุณ คุณตั้งตารอ เอา เอาแค่คนที่ตั้งตารอแล้วกันนะ คนที่ตั้งตารอเขานะคะ ถ้าคุณอยากไปต่ออ่ะ คุณไม่ต้องถามนะว่าเขาหายไปไหนนะคะ สำหรับในกรณีที่หนูไม่อยากไปต่อค่ะ หนูแค่แบบรอให้มันปลดบล็อกมาค่ะ หนูจะแบบ หนูจะแบบ เฮ้ย จะแบบเปียมันเลย เปียมันเลยนะคะ อะไรแบบเนี้ย เฮ้ย ก็แบบไป ไปแหกได้เลยนะลูกสาวนะคะ นะ ก็ลองดูนะคะ ตั้งตารอเลยนะคะ คุณจะเป็นกรณีไหน กรณีที่แบบคุณเฝ้ารอคอยความรักครั้งนี้ หรือว่าคุณกำลังเฝ้า เฝ้ารอแบบ เออ วันที่เขาแบบติดกับเรานะคะ แล้วเราจะเปียเขาเลย จะแหกเขานะคะ คุณเป็นทีมไหน เมนให้แม่ด้วยนะ
เขาคนนี้จะติดต่อมาหาเราก่อนวันวาเลนไทน์ เดี๋ยววันนี้แม่วิชวิตนะคะ จะมาขอไขคำตอบให้กับทุกคนเอง ก่อนอื่นขอดูลัคนาราศีนะคะสำหรับคนที่มีสิทธิ์ตรงนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีอะไรบ้างได้แก่ เมถุนตุลกุม แปดสิบแปด ยี่สิบแปด นะคะ ห้าสิบห้า ยี่สิบห้า มีนกรกฎพิจิกนะคะ เมษสิงห์ธนูวันที่ สิบ ยี่สิบ สามสิบ นะคะ ราศีกุมนะคะ วันที่ ห้าสิบห้า ยี่สิบห้า นะคะ ก็จะเป็นมิถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ หกสิบหก ยี่สิบหก นะคะ พฤษภกันมังกรนะ หากใช้ไปต่อกับแม่หมอได้เลย ไม่มีไม่เป็นไรนะคะ จองดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ตรงขอสามใบนะคะ เน้นๆเลย Four of Pentacles นะคะ Ace of Wands นะคะ แล้วก็ Six of Cups นะคะ กรณีที่ทะเลาะกันไปนะคะ ในช่วงกันยายนปีที่แล้วนะคะ หรือว่ามกราคมปีนี้นะคะ มีโอกาสสูงมากที่อีกอีกหนึ่งอาทิตย์ข้างหน้านะคะ เขาจะมีการติดต่อสื่อสารมาหาเรานะคะ แต่ถ้าเกิดเราทะเลาะกันหลังจากนั้นนะคะ หรือว่าไม่ใช่เดือนดังกล่าวที่แม่บอกนะ มีโอกาสที่เขาจะมา ส่องเราเฉยๆนะคะ เพราะตัวเขานะคะสองจิตสองใจว่าควรจะทักเรามาดีไหม เพราะนึกถึงเรื่องราวในอดีตนะ ตัวเขาก็ทำตัวไม่ค่อยน่ารักใส่เรานะคะ อยากจะขอโทษแหละ แต่ว่ามันมีอีโก้ที่แบบค้ำคอนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าแบบไม่ไม่อยากไม่อยากที่จะเป็นคนมาง้อมันมันเสียฟอร์มนะคะ มันสูญเสียความเป็นตัวเองนะคะ ไม่งั้นเขาจะแบบรู้สึกค่อนข้างแย่กับตัวเองมากๆเลยนะคะ เขาคงจะดูสถานการณ์ไปก่อนนะคะนะแต่ถ้าเกิดมีการติดต่อกันมานะ ในคนที่แม่บอกไปนะคะ ช่วงเดือนกันยายนนะคะ ที่หยุดคุยกันไป หรือว่าช่วงมกราคมที่หยุดคุยกันไปเนี่ย เขาอ่ะจะให้ของขวัญของฝากเราก่อนนะคะ เพื่อที่จะเป็นการเปิดทางในการคุยนะ แล้วยังไงต่อ อยากรู้จังเลยว่าเขาคนนี้รู้สึกอย่างไรกับเราคะแม่หมอ Justice นะคะ เขาอยากจะทำอะไรให้มันถูกต้องนะคะ ไม่ว่าสิ่งเหล่านั้นนะคะ จะทำให้เขารู้สึกว่าสูญเสียความเป็นตัวเองก็ตามนะคะ หรือว่าจะมีอุปสรรคเยอะขนาดไหน เขาเน้นความถูกต้องนะคะ ในสิ่งที่เขาเคยทำไม่ดีกับเราหรือทำผิดต่อเราอ่ะ เขาจะมาสารภาพผิดนะคะ แล้วก็ก้าวผ่านนะคะ คำครหานะคะ หรือว่าคำแบบคำว่าคำตินะคะ สำหรับเพื่อนๆเราที่อาจจะติเขาหรือว่าเขานะอ่ะท้ายที่สุดแล้วเขาจะเปลี่ยนตัวเองนะคะ เป็นคนดีของใจให้เราอย่างแน่นอนนะคะ ก็รอดูได้เลย เราจะได้รับความยุติธรรมจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ เขายังอยากมีเราอยู่ในชีวิตของเขาบ้างหรือเปล่านะคะ วันนี้แม่วิชวิตนะคะ จะมาขอไขคำตอบให้กับทุกคนเองนะ ใครนะคะที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ มีสิทธิ์ที่จะตรงนะคะ แต่คนที่จะตรงมากที่สุดคือลัคนาราศีดังต่อไปนี้วันเกิดเราหรือเขาก็ได้ค่ะ ได้แก่คนเกิดเมถุนตุลกุมนะคะ สามสิบสาม ยี่สิบสาม เก้าสิบเก้า ยี่สิบเก้า นะคะ แล้วก็ สี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ คนที่เกิดอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ แปดสิบแปด ยี่สิบแปด นะคะ เมษสิงห์ธนูคนเกิดวันที่ สอง สิบสอง ยี่สิบสอง สี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ค่ะ หากใช่ไปต่อกับแม่หมอได้เลยนะ ไม่มีไม่เป็นไรนะคะ กดจองดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ตรงลิงก์นะคะ จุดแล้วนะคะ ก็สามารถทำให้เราอารมณ์ดีได้นะคะ ดูกลิ่นได้นะ แม่จะตอบภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังโอนนะคะ พี่แอดมินจัดคิวให้ค่ะ ดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อเราดีกว่า เป็นอย่างไรอ่าได้ Hanged Man นะคะ อย่างแรกเลยเขามีความรู้สึกตระหนักรู้นะคะ ในสิ่งที่เขาทำไม่ดีกับเราลงไปนะคะ และอีกในหนึ่งนะคะ ตัวเขาก็มีความรู้สึกเหมือนกันว่าตัวเราอะเมื่อก่อนเขาอาจจะโทษเรามาตลอดนะ แต่เขารู้สึกได้ว่าตัวเขาก็มีฝ่ายผิดอะ มีฝั่งผิดนะคะ ที่ทำให้เราเป็นแบบนี้นะคะ ไม่อย่างนั้นอะเราจะไม่ได้แสดงอะไรที่ไม่ดีออกมา เขาคือคนที่มากระตุ้นเราค่ะแล้วยังไงต่อนะคะ Three of Wands นะคะ แน่นอนว่าเขาอยากที่จะพูดความในใจของเขานะคะ ที่เขาไม่เคยพูดมาก่อนนะคะ แต่ช้าหน่อยนะ เพราะว่าหอยทากกำลังขึ้นไปนะคะ สิ่งที่เขาคิดว่าเขาไม่ดีอ่ะ เขากำลังจะบอกเรา อยากจะขอโทษนะคะ เพื่อที่จะลบล้างความผิดบาปอยู่ในใจน่ะ แล้วยังไงต่อ แล้วอยากที่จะมาเริ่มต้นใหม่กับเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นอัศวินถ้วยนะคะ มีความรักดีๆมาให้ มีความแบบเอาใจใส่มากขึ้นนะคะ เขาอาจจะเปลี่ยนไปแบบผิดหูผิดตานะ เพราะเขามารู้ว่าตัวเขาเองอ่ะเป็นคนผิดใช่ไหม ก็มีความรู้สึกสำนึกผิดอ่ะ มีความรู้สึกอ่อนโยนเกิดขึ้นในใจเขาอ่ะ อยากจะทำอะไรดีๆ เพื่อที่จะชดเชยความผิดที่เขาเคยทำไม่ดีกับเรานะคะ แล้วคราวนี้อยากรู้จังเลย เขายังอยากจะให้เราอยู่ในชีวิตของเขาหรือเปล่า และอยู่ในสถานะอะไร แน่นอนนะคะ เขาอยากจะให้เราอยู่ในชีวิตของเขา อันนี้ก็คือเป็น <coughs> Queen of Pentacles นะ มีขนตาด้วยนะคะ คือเราอ่ะเป็นคนที่สำคัญ แต่เป็นคนที่เขาเคยมองข้ามไป เคยละเลยไป เพราะเราคือผู้ให้ เราให้มาตลอดค่ะ จนถึงวันหนึ่งเราหายไปจากชีวิตเขาอ่ะ เขาเพิ่งจะมารู้สึกนะ แล้วเราอยู่ในสถานะอะไรอ่ะ อ่า ได้ Ace of Cup นะคะ ตัวนี้นะคะ ไพ่ใบนี้แสดงถึงความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างหวานโรแมนติก แน่นอนว่าเป็นเพื่อนไม่ได้แล้วหนึ่ง เป็นพี่น้องก็ไม่ได้เหมือนกัน พี่น้องอะไรมาหวานนะคะ เป็นคนรักเท่านั้นค่ะ ไพ่ถ้วยเนี่ยหมายถึง love นะคะ เขารักเรา การกลับมาครั้งนี้ให้เราอยู่ในชีวิตในฐานะคนรักค่ะ
สรุปแล้วเขาคนนี้ที่นิ่งๆ เพราะเขาคุยไม่เก่ง ชวนคุยไม่เป็น หรือจริงๆแล้วเขาคนนี้เนี่ยไม่ได้อยากคุยกับเรานะคะ ก็เลยนิ่งเงียบไปนะ หลายคนนะคะมีความอยู่ในใจนะคะ เป็นหมื่นล้านคำนะคะ ไม่กล้าที่จะพูดออกมาสักครั้งหนึ่งเลยนะคะ กลัวเขาคนนี้จะกระตกกระตากและหายไปนะคะ เพราะในตอนนี้มันก็นิ่งมากพออยู่แล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่วิชวิตนะคะ จะมาไขคำตอบให้กับทุกคำถามภายในใจของเราเองนะคะ ว่าทำไมเนี่ยเขานิ่งอะ่ะ พอเขาอยากคุยแต่ไม่กล้าคุย หรือเพราะเขาไม่อยากคุยเลยนะคะ มาดูลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องกันบ้างนะ ได้แก่คนที่เกิดอยู่ในลัคนาราศีเมถุนนะคะ หกสิบหก ยี่สิบหก นะ ต่อมานะคะ คนที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์นะคะ หนึ่งเก้า สิบเก้า ยี่สิบเก้า นะคะ คนที่เกิดอยู่ในลัคนาราศีกุม ลัคนาราศีมีนนะคะ คนเกิดวันที่สอง สิบสอง ยี่สิบสอง วันเกิดเราหรือเขาก็ได้นะ ดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อเราในปัจจุบันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะ โอ้ ได้ Queen of Goblet นะคะ แล้วก็ Queen of Bread นะคะ แล้วก็ King of Goblet นะคะ เดี๋ยวขอขยายอีกทีนะ อันเนี้ยสองอันเนี้ยนะคะ สอง Queen เนี้ยคือเราคนเดียวใช่ไหม อู้ใช่ค่ะ ตอนแรกแม่ตกใจนะคะ เพราะว่ามีไพ่แบบบุคคลขึ้นมาถึงสองบุคคลนะคะ และอีกต่างเพศอีกหนึ่งบุคคล แม่คิดว่าเขาจะมีคนอื่นในความสัมพันธ์ แต่จริงๆ คือไม่ใช่ค่ะ สบายใจได้แล้วค่ะ เพราะเช็คมาแล้วนะคะ สองคนนี้คือเรานะคะ เขาบอกว่าความรู้สึกที่เขามีให้เราอ่ะ เขาชอบเรานะ จริงๆเรากับเขาอ่ะมีเกณฑ์เป็นเนื้อคู่กันด้วยนะคะ เพราะว่ามีทั้ง King of อ่า King of Cups นะคะ กับ Queen of Cups ขึ้นคู่กันนะคะ แสดงว่าเรามีจิตผูกกันมานะคะ ตั้งแต่อดีตชาติและหรือว่ามีนิสัยที่คล้ายๆกัน อย่างเช่นแบบ
ความคิดมากวิตกจริตวิตกกังวลนะคะ คิดเกินกว่าเหตุนะคะ ย้ำคิดย้ำทำอะไรแบบเนี้ยเขาก็เป็นค่ะ ซึ่งเราก็เป็นนะคะ และอยากจะบอกว่าเขาเห็นว่าเราเป็นคนที่แบบจิตใจดีรูปร่างหน้าตาดีนะคะ แต่ว่าติดที่แบบเป็นคนที่กังวลคิดเยอะคิดมากนะคะ แล้วก็ย้ำคิดย้ำทำนะคะ ซึ่งตัวเขาไม่ค่อยกล้าแตะเราเท่าไหร่หรอกกลัวว่าเราจะคิดมากนะคะ อีกอย่างหนึ่งเขาก็เห็นว่าเราดูบางมุมก็ดูเอาจริงเอาจังนะคะนี่คือแอนโบลีนนะคะ ถูกตัดแล้วนะคะนะคือเป็นคนจริงจังด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบเอออารมณ์อาจจะรุนแรงนะคะ เวลาพูดก็พูดจาฉะฉานนะคะแล้วอาจจะเป็นคนที่แบบเออพูดจาแรงด้วยนะคะ ถามว่าชอบไหมชอบค่ะ แม่ให้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ชอบเลยเพราะว่าเหมือนแบบผีเห็นผีนะคะ คือแบบนิสัยคล้ายกันมากค่ะ แล้วมาดูกันนะคะ ที่เขานิ่งเงียบไปเนี่ยเขาเขินอายเลยไม่คุยกับเรา หรืออย่างที่สองคือเขาไม่อยากคุยกับเราคะเขินอายหรือเปล่าเอ่ยอึดอัดใจพูดไม่เก่งนะคะ สื่อสารไม่เป็นค่ะไพ่การสื่อสารเนี่ยค่อนข้างลำบากเลยนะคะ หรือเขาไม่อยากคุยกับเราไม่ใช่ค่ะ เขาพูดไม่เก่งไม่รู้จะคุยอะไรแทน
มาส่องความรู้สึกของเขาที่มีต่อเราบ้างนะคะ ใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนี้ เขาคนนี้จะทำอย่างไรกับเรา และรู้สึกอย่างไรกับเราดูได้ทุกสถานะเลยนะ อ่ะ หากใครที่ต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวนะคะ ไม่ใช่ดวงรวมแบบนี้นะ สามารถจองได้นะคะ ตรงลิงก์หน้าโปรไฟล์ เริ่มที่แม่จะตอบภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังโอนค่ะ มาดูกันนะคะสำหรับลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องมีสิทธิ์ตรง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แก่คนเกิดลัคนาราศีกัน เก้าสิบเก้า ยี่สิบเก้า นะคะ คนที่เกิดอยู่ในเมถุนตุลกุมนะคะ หกสิบหก ยี่สิบหก มีนกรกฎพิจิก แปดสิบแปด ยี่สิบแปด นะคะ พฤษภนะคะ คนที่เกิดวันที่สอง สิบสอง ยี่สิบสอง นะ หากใช่ไปต่อได้เลยค่ะ มาดูกันดีกว่านะคะว่าอะไรจะเกิดขึ้นใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนี้นะ ขอดูก่อน ได้อะไร Eight of Cups นะคะ ตัวเรากับเขาอ่ะมีการเดินทางนะคะ มีการย้ายที่นะคะ ใครสักคนคนใดคนหนึ่งเนี่ย มีการย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ หรือว่าย้ายงานก็ได้นะคะ หรือเรากับเขาเนี่ยมีเรื่องทำให้จำเป็นจะต้องเหมือนแยกไปนะคะ แยกกันไป แต่การแยกกันไปเนี่ยดูซิว่าแยกยังไงอ่ะแยกกันไปแบบยังติดต่อกันอยู่ แม่คิดว่ามันเป็นการแค่แบบเออ ไปทำงานที่ใหม่นะคะ หรือว่าย้ายงาน หรือว่าเออ เขาอาจจะบินไปต่างประเทศต่างจังหวัดหรือเราก็ได้นะคะ มีการบินเกิดขึ้น มีการเดินทางไกลเกิดขึ้นนะคะ มีการรอคอยกันนะคะ ว่าจะได้รับข่าวสารไหม จะสบายดีหรือเปล่า Five of Cups นะคะ ตัวเรามีความรู้สึกกังวล แล้วก็คิดถึงเขามากๆเลย กลัวแล้วก็เป็นห่วงเขานะคะ ว่าจะเดินทางปลอดภัยไหม ตัวเขานะคะ ก็คิดถึงและเป็นห่วงเหมือนกัน คนคนนี้ท่าทางจะบินอย่างโชคโชนนะคะ หรือว่าเดินทางไปไกลๆค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะ เรากับเขาอาจจะเป็น long distance relationship หรือว่าเป็นรักทางไกลก็ได้ รักทางไกลเนี่ยอาจจะอยู่คนละจังหวัดกันนะคะ หรือ หรือเป็นคนที่อยู่ต่างประเทศก็ได้นะ แล้วยังไงต่อคะ
The Magician นะคะ Six of Swords แล้วก็ Nine of Pentacles นะคะ เขาบอกว่าถ้าเขาว่างเมื่อไหร่นะคะ หรือว่าหาเวลาสะดวกได้นะคะ เขาจะติดต่อกลับมาหาเราให้เร็วที่สุดนะคะ เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าการที่เรารอคอยเนี่ย เราจะต้องแบบ เราจะต้องหงุดหงิดแน่นอนนะคะ แล้วเราก็จะต้องแบบหาคำพูดอะไรสักอย่างมาพูดกดดันเขานะคะอ่ะถ้าเกิดเป็นอีกกรณีหนึ่งที่เราทะเลาะกันแล้วเงียบหายไปจะเป็นอย่างไร ถ้าเราเงียบหายไปนะคะ ตัวเขาคิดถึงเราค่ะ ตัวเขากำลังคิดอยู่ว่าจะวนกลับมาดีไหม เพราะเขาคิดว่าเขาก็ขาดเราไม่ได้นั่นแหละ แต่เขาต้องการให้เราอะปรับเปลี่ยนนิสัยเพื่อเขาหน่อย อยู่ด้วยกันค่อนข้างที่จะเป็นทุกข์นะคะ อยู่ด้วยกันแล้วค่อนข้างที่จะ toxic นะคะ มีเรื่องทะเลาะกันบ่อยมากๆเลย แต่ใจเขายังรักเราอยู่นะ คิดว่าเดือนพฤษภาคมนะคะ ไม่เกินนี้มีการติดต่อมาแน่นอนสำหรับคู่ที่